อันอีแม่รู้สึกว่ามันเป็นจั่งใดก่
ฮะ
มันมันที่ว่าเจ้าของเองอะ
แม่คิดว่าว่ามันมันคอยยับลงยับลงมันก็สิบ่เบิดบ่แม่ว่า
ครับหากแต่ตามตามว่าแล้วมันบางอะเดะ
โตโตโตเป็นฝาดเออ โตมันเป็นฝาดโตมันเข้าตาดำนั่น
ครับ เนาะมื้อนั้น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 
มื้อนั้นมัน
มื้อแรกแบบหลายเด้เนาะแม่เนาะ
แบบหลายจนว่าฮอดสิฮอดตาน้อยคนน้อย
เออ แม่นมื้อมื้อนี้พี่ออกมึง
เออ มื้อนี้พี่ออกมันมัน
เมื่อกี้ล่ะ แบบบางลงแล้วเนาะบางลงแบบคักเด้
มันอยากวิดมันอยากวิดคนน้อยออกไปละได้
แม่นตัวแต่ก่อนมันสิอยู่หม้องตาดำตัวน้อยๆน่ะมันสิปิดเลยตอนนี้มันหยับออกมาแล้ว
เออ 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 มันหยับออกอยู่
เนาะ ครับโอ้
แม่ก็เบิ่งของแม่อยู่ได้บ่แม่นแม่บ่เบิ่งเบิ่งคู่มื้อแยงแว่นเบิ่งคู่มื้อ
เมืองคู่มื้อ ครับมันก็หยับออกอ่า
<laughs> มันก็หยับออกแน่อยู่
ครับโอ้ดีดี
บัดนี้อันม่วนมันเป็นคู่น่ะมันก็อยากเหี่ยวลง
ตัวตัวเป็นคู่ตัวเป็นคู่หลูดน่ะเนาะ
ตัวตัวเป็นคู่ดูดแดงๆนั่น
เออคู่แดงๆตัวเป็นเส้นเลือดน่ะเนาะแม่เนาะมันมันมันบ่มีคือเก่าเด้นี่
เออ มันก็มัน มันก็เหี่ยวลงมีอยู่มันหั้งเหี่ยว
เออเนี่ย มันมันแบบว่ามันน้อยลงแต่ก่อนไปสังคู่คือกระแท้เด้
เออ เออ
ตอนนี้มันเรียบๆไปเนาะ
แต่ว่าแม่พับตามันก็มันก็หยานั่นนะเดี๋ยวนี้มันพับบ่หยาได
อืม แต่ก่อนพับตามันหยา
หยาติมันหยาตกเป็นคู่นั่น
โอ้มันหยาตัวคู่นั่น
เออ
ตอนนี้บ่หยา
บ่
เออก็ดีตัวละครับ
มันบ่หยาได้เดี๋ยวนี้
<laughs> ครับเออ
เออ มันยุบ
มันบ่ขาดมันยุบลง
แม่ว่ามันยุบลง
อืม
ตกตกเป็นคู่น่ะมัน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 ก็เซาเป็นคู่แล้วมันเป็นสมมุติซื่อๆเนี่ยมันเป็นคู่แต่เก่าเนาะ
ครับ แต่ก่อนเป็นคู่หลูดเด้
เออเป็นคู่ดูดบักใหญ่พู้นแหล้ว
อืมเป็นเนื้อเป็นสันเลย
เออ เป็นสันอยู่บัดนี้ แม่มาสังเกตเบิ่งพับตาเจ้าของมันมันเหี่ยวลงอยู่ทั่วแต่มันเป็นคู่นี่
ครับ
พับลงมัน มันบ่อันเครื่องนะ
บ่เครื่องในตาเรา
เออ มันบ่เครื่องในตาพับมันก็พับดีอยู่แต่กี้มันเครื่องแล้วคือหนามปักนี่ติ
แต่ก่อนนี่มันสิเครื่อง โอ้แต่ก่อนพับตาลงคือน้ำปักเลยบ่แม่
เออ
ตอนนี้บ่ตอนนี้เซาแล้วอาการนั่น
เดี๋ยวนี้เซาแล้ว
อืม
อืม มันมันพับลงมันก็บ่หยามันก็บ่อันนี้นะมันบ่เครื่องนะ
ครับ บ่เครื่อง
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันน้อยลงนำ
รู้สึกว่ามันน้อยลงนำบัดนี้โตสิเข้าตาดำน้อยนั่นก็เข้าคนน้อยแล้วมันก็ย้ายออกมาอยู่
ครับ อืม
เออแม่คิดว่าได้ในใจแม่แม่เบิ่ง
ครับหากแต่ผมผมเบิ่งมันก็หยับออกอีหลี
แม่ผู้อันแม่เบิ่งแว่นนั่นมันมันเป็นจั่งซั้น
ครับอ่าๆโอเคเดี๋ยวมื้อนี้หยอดให้อีกครับ